มาจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดปลาราดพริกจ้า ขั้นตอนแรกเฮาก็สิทอดปลากันก่อนเนาะจ้ามื้อนี้ทอดปลาสองตัวตัวแรกหมักทอดเพื่อให้ลูกชายได้กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะจ้าตัวที่สองก็สิทอดเพื่อที่สิมาเฮ็ดปลาราดพริกจ้าก่อนสิทอดเฮาก็ราดน้ำปลาลงไปน้อยนึงแล้วก็เอาลงไปทอดเนาะจ้าหลังที่เฮารอให้ปลาสุกเนาะค่ะเฮาก็ทำการหั่นผักแล้วก็โขลกพริกจ้าพริกกระเทียมรากผักชีโขลกให้ละเอียดเลยจ้าพอทอดปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเฮาก็เอาหอมที่เฮาหั่นไว้ลงไปทำการเจียวเนาะค่ะเจียวให้เหลืองหอมดีเลยเนาะจ้า หลังจากเจียวหอมเสร็จเรียบร้อยเฮาก็ใส่น้ำมันเก่าล่ะค่ะทำการผัดพริกที่เฮาโขลกไว้เนาะพอผัดให้สุกแล้วเฮาก็เติมน้ำมะขามเปียกลงไปจ้าเคี่ยวต่อไปอีกจักหน่อยเนาะค่ะเฮาก็เติมใบบักกูดที่เฮาซอยไว้จ้าแล้วก็ตามด้วยการปรุงรสชาติจ้าตัวใส่ผงปรุงรสน้ำตาลผงชูรสแล้วก็น้ำปลาปรุงรสชาติเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะเฮาก็สิทำการเคี่ยวไปอีกจักหน่อยจ้าให้มันเหนียวข้นตามที่เฮาต้องการเลยค่ะแล้วเฮาก็ซิมรสชาติจ้า ถ้าได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วเนาะค่ะเฮาก็สิทำการเติมผักลงไปเนาะจ้าผักมื้อนี้ก็มีต้นหอมกับผักชีจีนจ้าเสร็จเรียบร้อยเราก็เอามาราดในตัวปลาเลยจ้า นี่ราดลงไปแบบนี้เลยจ้าพี่น้อง ตามด้วยนะคะหอมที่เฮาทำการเจียวไว้จ้าเอามาโรยลงไปจ้าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ซั่วสิพากแล้วพี่น้องโอ้จะแม่นข่อยหันใจทางเหงือกคือปลาคักเด้อจ้าจนว่าหันใจก็บ่อิ่มเนาะค่ะจั่งใดก็ฝากคลิปไว้ส่ำนี้เนาะค่ะมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ